หลายครั้งนะคะที่ให้คำปรึกษาเรื่องความรักที่หลาย ๆ คนถูกทิ้งนะ แล้วเขาก็มาปรึกษาแล้วก็สิ่งที่ LadyJu เห็นนะคะ คือเขาจะว่นเว้ออยู่กับอดีตนะคะ เขาก็จะโทษตัวเองบ้าง เขาก็จะโทษฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งบ้างนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาก็จะโทษฝ่ายหญิง ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็จะโทษฝ่ายชายนะคะ LadyJu อยากให้คุณรู้อย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนนะคะเลือกอนาคตที่ดีให้กับตัวเองนะคะ หลายๆคนนะคะ พอแฟนทิ้งไปหาคนใหม่ ก็จะไปโทษว่าเขามักมาก ก็จะไปโทษว่าเขาไม่รักเรา ก็จะไปโทษว่าเขาเลือกที่จะอยู่กับเงิน เขาเลือกเงินมากกว่าความรัก LadyJu อยากจะบอกแบบนี้นะคะ ความรักมันคืออารมณ์ค่ะ และทุกคนนะคะ เขาเลือกที่จะให้ตัวเองมีอนาคตที่ดีค่ะ และเขาเลือกที่จะอยู่กับความสบายใจค่ะ สิ่งนี้คุณจะต้องมาโฟกัส จะต้องมายอมรับก่อนนะคะ ว่าคุณผิดพลาดอะไรนะคะ แล้วคุณเรียนรู้กับสิ่งนั้นนะคะ เรียนรู้กับสิ่งนั้นเอาประสบการณ์ค่ะ มาสอนตัวเอง แล้วทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นค่ะ มาโฟกัสที่ตัวเอง คุณเชื่อไหม ถ้าคุณเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่ใครหลาย ๆ คนต้องการที่จะได้คุณเป็นแฟน แฟนเก่าก็จะกลับมาเห็นค่าของคุณเช่นกัน แต่เมื่อถึงวันนั้นค่ะ ในเมื่อถึงวันนั้นที่คุณอยู่ในสถานะที่ดีขึ้น สถานะทางสังคมหรือรูปร่างหน้าตาดีขึ้นนะคะ เป็นคนที่หลาย ๆ คนต้องการ คุณอาจจะไม่เห็นคุณค่าเขาแล้วก็ได้นะคะ อันนี้คือ LadyJu ก็เห็นใจ แต่ LadyJu อยากให้คุณฉุกคิดนะคะ ว่าวันนี้ ทุกคนล้วนแต่สนใจแค่เรื่องตัวเอง ถ้าเขามองไม่เห็นอนาคตที่ดีกับคุณ เขาก็ต้องไปค่ะ เนาะ ก็อยากให้เอาตัวเอาประสบการณ์ตรงนี้ค่ะ มาสอนตัวเองและมาพัฒนาให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นค่ะ แฟนทิ้งเราเพราะเรื่องเงิน เราก็ต้องหาเงิน เพื่อจะทำให้ตัวเองเลี้ยงดูตัวเองได้ และก็ support คนที่เราอยากให้เขามาอยู่ด้วย แฟนเราชอบคนสวยคนหล่อ เราก็ต้องมาดูแลตัวเองค่ะ ให้เราเป็นคนที่สวยหล่อมีเสน่ห์ตลอดเวลานะ สิ่งนี้มันคือสิ่งสำคัญด้วย แฟนชอบคนที่พูดจาไพเราะ เราก็ต้องเป็นคนคนนั้นค่ะ แฟนชอบคนสะอาด เราก็ต้องเป็นคนที่สะอาดค่ะ แฟนชอบเรื่องบนเตียง เราก็ต้องเก่งเรื่องบนเตียงค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมามาโฟกัสที่ตัวเองทั้งนั้นค่ะนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่ที่เจอประสบการณ์นี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ เพื่อเตือนสตินะ เพื่อเตือนสตินะคะ ด้วยรักนะคะ LadyJu ค่ะ